ไอ้เฮียไม่ลง ปล่อยไม่ดีปล่อยไม่ดี
ได้
พี่ครับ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  อืม ตึงเปี้ย
อ่าอยู่ตับ ปวดหัว
นี่หัวชนบอลเลย สองเกมเมื่อกี้เราชนะเขาใช่ไหม
ชนะหนึ่งชนะหนึ่ง
อ๋อใช่
ไปพี่เติ้ง
โอ้ย
เฮ้ย
เท่เกิน
ไอ้เหี้ยทั้งเกมยิงไม่ลงสัตว์ลูกนี้ยิงลง
กูละงงเลย
ไอ้เหี้ยนี่พี่เข้าใจความหมายที่ผมสื่ออย่างพี่คำว่าความสม่ำเสมออะพี่เข้าใจว่าไม่ใช่มาเก่งวินาทีสุดท้ายพี่ไอ้เหี้ยเป็นพระเอกวินาทีสุดท้าย
เนี่ยถ้าเป็น game winner เนี่ยผมเฮพี่แล้วเนี่ย
เออแล้วเมื่อกี้มันเป็น game winner นี่ผมเลยโอ้พี่เต้ยพี่แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยจะสองโลกไม่น่าพลาดเลย
อืม แต่ฮาร์ดแม่งที่มันเข้าโคตรเร็วเลยว่ะ ยิงยากมากเลยพี่
โดนวอนไป6 แต้มเลยแม่งเอ้ยโทษครับ
ได้ผมว่าชนะได้
ได้เหมือนกันได้ยิงได้มันยิงทันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ประเด็นที่แม่ง กู นัดแม่งมันเริ่มไม่นัดแบบแม่งที่มันเริ่มรู้แล้วแบบมันเริ่มแบบเปิดปุ๊บมันเริ่มลงเลยมันไม่ดึงเพแล้วอะ เพราะฉะนั้น
บูทกูหมดหรอ
เราก็ต้องกลับมากันที่บ้านเราดีกว่า
ต่อเลยต้องออกไหม
ออกก็ได้มั้ง
ไม่รู้เลย
ไม่ต่อยกันแล้ว
เออ
ไม่ต้องอะไรที่ต่อบูทเหลือ8-9
ต่อเลย
อันพออยู่
เออต้องไปดูบูธก่อน
มันไม่
เราต้องดัก half court อะ
มัน พีมกับพี่ติ๊บอยู่4-5ต้องรอดัก intercept ให้ผมอะเพราะผมบีบให้เขาจ่ายอยู่แล้วอะ
อืมได้ได้
เพราะว่าผมว่าน่าจะดักได้จังหวะ 4-5
พยายามด้วย steal 45ของผม
เฮ้ยไม่เป็นไรวิ่งวิ่งแบบกดให้มันเอาตัวไปชนบอลก็ได้
พี่พยายามจะให้วอนได้แต้มน้อยที่สุดแล้วกัน
พี่แค่กันตัวพี่แค่คนเดียวก็พอกันคัดให้ได้อะ กันคัดกันเฮียอะไรกันทุกอย่างอ่ะพี่ตัวของพี่คนเดียวอะไรแค่นั้นแหละ แล้วไม่ต้องหุบช่วยด้วย เพราะถ้าพี่หุบไม่งั้นโดนสามอ่ะ
ถ้าหุบปุ๊บอะเขาจ่ายออกให้วอนยิงแน่นอน
ก็นั่นแหละพี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องอยากช่วยผมพี่ขอนั่นแหละผมขอแค่นั้นเลย
ไม่ต้อง ขยับเลยพี่
เออไม่ต้องขยับคือแบบกอดเขาไปเลยแบบทำเหมือนที่เขาทำกับพี่แบบไม่ให้พี่เล่นเออพี่ก็ทำเหมือนที่เขาทำกับพี่คืนแค่นั้นแหละ พี่ก็ต้องไม่เขาเล่นบ้างแค่นั้นแหละไม่ต้องอยากช่วยไม่จำเป็นพี่เขามาช่วยก็ไม่มีประโยชน์หรอกดีไม่ดีแม่งได้แอนวันด้วย
ดีไม่ดีเสียฟาวโดนสามอีก
นั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องช่วยผม <sighs> เครียดเว้ย ดูหายารอไว้ก่อนเลยเนี่ย
อะไรว่าตัวสาม เปลี่ยนตัวกันหน่อย
ไม่น่าเปลี่ยนครับ เปลี่ยนตัวจะเร็วขนาดนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนน่าจะใช้ line-up เดิม
อ๋อพี่จูไม่มีค่าดังเนาะเวลานั้น
ไม่มีครับพี่จูแก layup อย่างเดียว
เดียดิเป็นอยู่ เขาจะ rotate ซ้าย
ใครกดทำเอาคนหนึ่ง
กลางคันเลย
นึกว่าไม่อยู่ โทษครับ
เอ้ยผมกดไอคอนไม่ได้ว่ะโอเค
เกาะหัวนมเขาไหมพี่
พยายามอยู่เนี่ย
ได้
สวย
กูพยายามอยู่สัส แต่บิวแม่งไม่ได้อำนวยว่ะพี่เติ้งผมฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไปเลยพี่อย่าวิ่งข้ามมั่วเลย
ไม่พี่อยู่ฝั่งนี้แล้วไง
เอออยู่ฝั่งนั้นไปข้างหน้า
สวย
ตัวไอพี
สวยครับพิมพ์สวยมาก
ถ้าหลุดแบบนี้ไงเขาก็ต้องหุบมาช่วย45
สวยพี่เข้ามาทีมหลอกใช่ผม โอ้
เฮ้ยโทษ
ไม่ลง
สวยแล้ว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 
อืมสวยสวย
สวยแล้วครับสวยแล้ว
ให้บ้างเก็บฟาวไว้บอลสองก็ได้
ได้พี่
ระวังกลางครับ
โทษว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งแม่น
พี่ไม่อยากข้ามฝั่งไปกลัวพี่อิงโดน
อย่าข้าม ทำผมสั่งอะไรพี่ทำแค่นั้นแหละพี่
ได้ได้
พี่อย่าไม่ต้องอยากทำเกินหน้าที่พี่เพราะมันไม่มีประโยชน์ผมบอกเลย
พิมพ์ไปกลางพิมพ์ ทันเลย
โอ้เชี่ยแม่งฮาร์ดแม่งเชี่ยมือแม่งแบบหน้าขวาบอลมากเลย
เดนฝากโอ้ สวย สวย
เฮ้ย บอลเลี้ยวแบบ
2 วิ12 วิ มาพักสวยต้องยก
สวย
ชูมือชูมืออย่าโดด
อย่าโดด
เอ้ยบอกว่า
สวยสวยเพื่อนสวยแล้วสวยแล้วเป๊ะมาก
ดีละดีละดีละแต่เมื่อกี้ถ้าพี่เข้าไปข้างในขนาดนั้นนะพี่ไม่ต้องตามหรอกพี่ยืนแช่ในไปเลยเพราะยังไงแม่งมันต้องเข้าตามผมกันให้
สวยเลยครับ
สวย
ได้
แต่พี่ต้องวิเคราะห์ดีๆนะว่าถ้าเกิดเขาคัดหลอกแล้วแม่งดีดคืนนัดนะพี่แม่งไม่ต้องออกมาเลยพี่ยืนชูมือโง่ๆนะ
จ้ะ
โดน
สวย
สวย
โอ้โหไอ้เชี่ย
ไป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 
เขาไม่ยิงเขาไม่ยิงเขาไม่ยิง
เขาสาม
สวยพี่เติ้ลสวย
ไม่ทันว่ะพี่แม่งเมื่อกี้ลงไปชูมือไอ้ เหมือนชูมือจะโดดบล็อกว่ะโทษเลย
ผมว่าน่าติวแล้วอะ
ครับนะ
โหน่าจะยิง
เออ ยิงเลย
เอ็ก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 
ยิง
สวยสวย
ยิงไป
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้กดดันนะแต่พี่ยิงให้ลงทุกลูกพี่ แค่นั้นแหละทุกลูกเลย เอาละแจ๋ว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  พี่ปล่อยช้านิดนึงปล่อยช้านิดนึงปล่อยช้าวันนี้นิดนึง
เรา ค้างหัวนะ
ไอ้เหี้ยมันช้าไป
ชิบหายแล้ว
มีเลทเลยเออ
โอ้ยเท่าเดิม
แม่งปล่อยเท่าเดิมเป๊ะเลย
ชิ้นเดิมใช่ไหม
กลับเลยเย้
ไม่จากว่ะ
ไม่ลงลูกเนี่ยไม่ลงลูกสุดท้ายได้ไหม
เออ
สวยไปเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
เดียว
เบอร์รี่วะ
เดี๋ยว
โอ้โหเชี่ย
เยอะ
ไปเลยไปเลยขึ้นเลย โอ้
สวยสวย
ไปกลางหน่อย กลาง
ยิงไปกลางเลย
พิมพ์คัดเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดูว่า
เอายิงไปติด
สวยพี่สวยสวยพี่
ดูพี่ยิงตามสวย
สวยสวย
คัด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 
โอ้โหแม่งยืนห่างเลยพี่
รีบาวรีบาว
ไม่ต้อง rebound หรอกพี่มันยิงลงเลยแค่ลงขนาดนั้นนะ โอ้โห block back
สวยพี่
block back
บอกแบ็กก็มา
ไม่ได้เห็นสนานเลย
โคตรคิดถึง
โอ้ยเชี่ยผมโดน ครับขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย
ผมว่าไอพี่เจนผมลองสังเกตแล้วตอนพี่สั่งไอ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยโดดไม่ขึ้น
เฮ้ย
สัตว์เลย
ฟาวฟาวฟาว
โอ้
โดดว่ะ ไม่ลง
ลงได้อยู่ได้อยู่
ไม่ลง
พี่เต้นตอนพี่สั่งทีมคัดอะแล้วให้ไอจังหวะพี่วิ่งเข้าไปอะจ่ายพี่เติ้งได้นะเพราะว่าคอนเนอร์แม่งหกเหมือนกัน
อืม
เฮ้ย
ไม่ลงลงไกลไป
โอเคสวยพี่สวยสวยสวย
เดี๋ยวเราไปเล่น
5.9เว้ย
ไม่เป็นไร
ความหวังพี่เติ้งอะพี่ต้องยิงให้ลงนะ
ฟังคัด โดดว่ะ
มาทัน
รอบเลยพี่เนี่ยเดี๋ยวผมโดดให้
อ่ะให้พิมพ์เข้าไปนะ
พี่เติ้ง
ใช่ไหม
double
โอ้โหนี่จะไปแล้ว
ทันปะ
เออ คำว่า alley hoop อะพี่
ไม่ทันพี่ผมบอกล็อบ
alley hoop อะ ล็อบอะ
อ๋อ
สามเหลี่ยม double สามเหลี่ยม เมื่อกี้จริงๆได้นั่นน่ะ
ยิงได้แต่มันไม่ยิงอะ
โอ้ยผมเอง
โทษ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 ไม่ไม่ผมเอง วิ่งเลย ต่อนะพี่
ขาดได้ไหมพี่
สวยครับ
ตัวพี่ โอ้เล่นฟาสอะ
โอ้ยรีบไปไหน
อย่าโดด
เอ้ย
สวยสวยสวยเนี่ย
เชี่ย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 
ครับ
ฮะ
โอ้ยขวย เปล่าเฮียเลยนะ
อืมจะตัดบอล 5 แต้มโดนสาม
แม่งโคตรเซ็งเลยสัตว์เอ้ยฟาวขึ้นตีนเลยนะไปก็ไปไม่ทันแล้วแท้ๆที่ยังจะฟาวอีกเหรอ
พิมพ์เออสัตว์เอ้ย
โอ้ นัดดัง
ไปไม่ทันนะไปไม่ทันฝากก่อนถอย ขึ้นเลย
ไม่ทันวะพี่ขาตายเลยใช่ไหมแม่งวิ่งอ้อม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไม
ถ่ายเองได้นะ
ใช่โทษเลยครับโอ้โอเคได้อยู่พี่ได้คืนอยู่
ได้คืนปะ
ดัง ได้คืนได้คืนได้คืน
อืม
สวย
สวย
สวยพี่
หกแต้มหกแต้มเท่านั้น
ผมแม่งนี่ดูขากันเลยสัตว์นึกว่าจะสองหรือสาม
ตัวนี้เบลเอาทอง จะจ่าย
ได้พี่ สวยโอ้พี่เต้นสุดยอดว่ะ
เดี๋ยว 25กูมาแล้ว
เลยพี่
moving shot
โอ้โหสุดยอดพี่ โคตรแม่นเลยว่ะ ฝากหน่อยพี่เต้นฝากหน่อย
นัดเข้ากลาง
โอ้
อืม
หน้าโดดตบชิบหายเลยเจ็ดแม่ลุงนี้น่าจะโดด แต้ม
สวย
สวยครับ corner แม่งหกว่ะเก็บเพลงนี้
เป็นไรไม่เป็นไรเอาทีมชนะก่อน
ไม่ผมว่าแค่ดูตามรูปเกมไม่ใช่
ป้องกันก่อน
ทีมเรา drop แล้วนะ ทันละ ผมพลาดเองว่ะโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เกม drop corner
อุ้ย
สัตว์เลยโทษด้วย
โอ้ พี่ อะไร
เอาได้ปะ
ไม่ลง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 
ไม่โดนว่ะ
โดนบ้างหรือวาย
แล้ว
พี่เติ้งคัดเลย ไอ้สัตว์
แต่พี่ไอ้เหี้ย
ครบ8 วิ
โอ้โทษว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่กลับตัวพี่กลับตัวพี่กลับตัวก่อน
กลางเรา สวย
หลังเลยหลังเลย
เอาเลยสวย ไอ้เหี้ยมันไส้วะ <laughs> ขอเธอลูกนี้ไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เอาละพอละพอละไม่เอาส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัว
ลง
ไม่ลง
เก็บลงด้วย
สวยงาม
วาย
โอ้โห
อุ้ยถึงด้วยว่ะตอนนึงนะผมต้องกลับ
เขาไม่เรียบร้อย
โอเคสวยดีไหมดีไหมดีไหม
ไม่ทันนะเมื่อกี้ไม่ทันนะ
จะส่งละ
บอลเขาเข้ามาพอดีโทษโทษ
ยิงได้พี่เมื่อกี้เขาไม่ได้ชูมือ
พิมพ์คัดเลย
ติดป่ะพี่ไม่ติด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวย
โอ้ไม่ทันพี่ไม่ทันโทษไปกด X จังหวะไอไปนี้จังหวะหนึ่งกด L2 พลาดเองไปกดเบรกเขาไว้นะ โอ้สวยพี่
สวย
พี่
สวยสวยติ๊บ
สุดยอดว่ะ เอาเลยพี่เกมนี้พี่ติดแบก
อุ้ย
ปลาชายพี่โทษเลยโทษเลย
ไม่ <laughs> เป็นไร
ได้3 แต้ม เอาวิ่งติดอีกเฮียกู
ส่วนเล่น
โอ้สวยพี่
แต้มเดียวแต้มเดียว
แต้มเดียวแล้วแต้มเดียวแล้วป้องกันป้องกันก่อนป้องกันก่อน
เร็วสามคน
ใช่ใช่
เดี๋ยวผม วิ่งเอาไม่ทันละ ต้องฟาวละ
อืมอืม
สวยว่ะ
สวยว่ะ
ว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห แม่งไม่ทัน
มือ
เฮียเฮ้ยพี่ผมกด steal ไปแล้วแม่งไม่ได้
โอ้
ถามดีกว่าพี่
ว่ะ
เอาวันนะ ต้องไปเลยวะ
อืมนิดเดียวอ่ะฟ้าง
ไม่ เฮียแต่นั้นแม่งกดไป22 แต้มเลยวะไอ้สัส พี่ไม่ต้องขำพี่อยากรู้พี่ลองเล่นล็อกดูพี่เข้าใจผมเอง
เห็นแล้วเหนื่อยแทนอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะรู้อะว่าพี่แม่งไม่มีทางที่จะกดนัดให้เหลืออยู่แค่30 แต้มได้เลยผมบอกให้
สวยสวย
ไม่ทันไม่ทันปล่อยเลยพี่แม่ง
แต้มห้าแต้ม
ผมได้
ผมโอ้ยไม่ทันทีเดียว
ทีมเป็นโอใช่ไหมสร้างโอเคโอเค
สวย
โอ้ยสวยมากเลยตรงนี้
สวยว่ะฟิล์มสวยมาก
โอ้พี่
เชี่ยมันเหงื่อออกมือจัดเลย
ว้าโดดเลยพี่เติ้งอันไหน
พี่เต้นเข้า
ไม่
เอาไปพี่เติ้ง
พี่เต้นไม่ต้องเข้าพี่เต้นไม่ต้องเข้าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่าตัวพี่เต้นแกลง corner แล้วแกไม่ต้องเข้าแล้วถูกแล้ว
สวย
สวย
โอ้โหพี่ติ๊บไม่เข้าเรื่องพี่สุดยอดว่ะ เล่นขวาเดี๋ยวมาเดี๋ยว นี่ไงเล่นขวาดิ
ห้าห้าห้า
หน้า
โอ้ยมันกดผิดพี่
เขาเลย
เลย
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้พี่ติ๊กโทษเลยว่ะพี่แม่งโทษครับ ผมลั่นโอเลย รีบจัดลนที่ไม่มีกล้าถือมานาน พี่เต้ออกไปดิพี่เต้ออกจากนั้นก่อนนะไปยิง4-5ก่อนไป
ทีมครับ สวย
กำลังจะวิ่งออก
อย่าไปยืนจ่อรอเข้า corner พี่แม่งพี่เต้นไม่อยู่ corner แล้วมันเป็นบอลตายพี่ไปยืนทับกันแม่งกัน2 ตัวนะ
ระวังคัดนะ
เออเออพี่ดูอยู่
มา น่าจะเข้าขวาว่ะเอาไง
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมด
หมด
หัวจ่ายชวนเลยสั่งคัดเลย
ได้
สวยว่ะ
สวย
ยกมือ
ตัวเล็กตัวเล็กแต่ว่า
ทีเลียดีเฟนส์
แต่เขาได้เรียนในเรียนว่ะ
9 วิ9 วิวิ่งเข้าไปข้างในเลยนะในขวา
โอเคไม่พูดละ
สวยครับ
สวยว่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยชิบหาย
เรียก challenge ได้มั้ยวะ
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยกรรมการหัวดอก
ฟาวได้ไงวะ
ไปจิ้มข้อมือเขาหนึ่งอย่างเงี้ย
น่าจะยกมือแหละ
จังหวะยกมือไปจิ้มข้อมือเขานิดหนึ่ง ไม่เป็นไรพี่ดีแล้วใส่
โอเค
เออได้อยู่
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
มันดีมันดี
มันมือโอ้
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยว
โทษว่ะ
พี่ไม่เป็นไรไม่
เชี่ยกูคิด เยอะไปหน่อย
เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชิวชิวชิวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แค่แต้มเดียว ผมเอาคืนให้ได้อยู่แล้วล่ะ
ระวังคันนะเติมพี่ต้องไม่ต้องพี่ต้องวิ่งไป
โอ้โหใช่ไหมแขนไม่ชัวร์มันโดดไปข้างๆอะไรเงี้ยทำไม เหี้ยอะไรสัตว์
พี่ต้นไปไหนพี่
เริ่มไม่ได้รอ
เค
เออ
โอเคไอ้เหี้ย
เฮียลูกนี้คิดมาไหมเนี่ย
แอคว่ะแอคว่ะไอ้สัตว์แล้วไม่เงียบด้วยไอ้ยัดแม่แอคว่ะ
อะไร เปล่า
ดิฟพี่น้องให้ได้สวย เขาน่าจะเข้าซ้ายพยายามเข้าซ้ายเลย สวยสวยสวย
โอ้เชี่ยแม่งเฮ้ยไม่น่าโดดเลย โทษเลยพี่โทษเลย
พี่เล่นเข้าพี่สวย
สวย
สวยเอองงสกินให้หลอนจะยิง เอาเลย
สวยสวย สวยสวย
โอ้แม่งเอ้ยโบบาย ไอ้สัตว์
อืม
แม่งโดนกวาดเลยกู
ไม่ช่วยไม่ช่วย
หัวโอ้
ไม่ได้โทษครับ
ไม่ได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สะ
โดนว่ะ
อุ้ย เดี๋ยวนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
สวยครับเก็บไว้ขวาหน้าเลย
ได้พี่ได้
ไอ้ชีด ชีดชีดชีด
รีบไปคืนดิ
อืม สวย สวย
จบเอ
สวย้ดีมาก
ย เฮียวิธีหาได้แม่งโคตรเจ๋งเลยเฮียกู get กับมันละ ผมรู้แล้วแม่งแทบไม่ต้องใช้ L2 เลยอ่ะ
เหรอ
ไม่ใช้ผมไม่ใช้ L2 เลยอ่ะ
สวย
ผมใช้แต่อนาล็อกขวาอย่างเดียวชูมือใส่อย่างเดียวอะแล้วแม่งคือแบบเขาแม่งวิ่งแบบอยู่ดีแม่งดูดมาชนผมเองเว้ย เชี่ยมันเจ๋งว่ะแบบผมใช้ L2 แค่แบบบีบให้เขาแบบ slow เนี่ยปุ๊บพอเขาติดได้เนี่ยผมปล่อยเลย ไหนปะผมก็วิ่งตามเลยนะ เอ้ยเอาเรื่องเว้ยชิบแม่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
พิมพ์คัดเลยพิมพ์คัดเลย สัตว์ ฝากกันพี่แจ๊ค
โอ้ยสวยสวยสวยพี่
สวย
นำแล้วนำแล้ว
สวย
รวมสามนะ
ใช่ใช่ได้ได้
ได้เลยพี่ได้
ปล่อยฟางเข้าไปเองเลย
เออได้ครับได้ครับ
เนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อยากเอาสองก็ไปเลยไม่เป็นไร
อย่าเสียสามดีกว่า
พี่ ใช่เพราะผมบีบให้นัดเล่นสองอยู่แล้วอ่ะ
ฟางค่ะเอ้ยเดี๋ยวฟางเข้าคนนั้นนะ
ได้เลย
ฝากกัน
โอ้โหอิ
ฝาก
นี่เลยวะ
นแม่งรู้
ไอ้สัตว์
อินแม่งรู้เยอะว่ะ
รู้มาก
โอ้โหสัตว์เอ้ยโดนเลยวะ
เฉียวนี่
พี่เติง เดี๋ยวพี่ดูดีๆพี่ต้อง active เร็วกว่าเพื่อนนะเพราะว่า ตัว
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปก่อน
พี่เป็น comp หลังบ้านอ่ะพี่ต้องแบบถ้าดูอะคือแบบเพื่อนผ่านแล้วพี่ต้องแบบรีบวิ่งลงเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้พี่วิ่งลงมาช้าที่สุด
อืมได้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 
เปิด
พี่จะเนี่ยรีบ
โด สามนะ
เนี่ยพี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว
ลงไปเลยพี่แบบ รีบลงไปเลยเว้ยพี่อย่าเพิ่งอย่ารอรีแบบอย่าเพิ่งรอ rebound นะไม่เป็นไรพอถ้าพี่เต้น rebound ได้ค่อยว่าอีกที
โอเค
ใช่แม่งเล่นขัดแล้ววะ นัดแม่ง
ต้องจ่ายเร็วแล้วอะ
เริ่มบุกไม่ได้ละ ยิงเลย
แตก
โอ้ยไออินไม่เป็นไรพี่ทำได้ได้อยู่ได้อยู่
โดน
โทษครับใจเฟือกใจเฟือก
แค่มัน สูสีชิบหายเลยสอง quarter ได้กินก็ไม่ลงเลยจะ
พิมพ์คัดเลย ส่งเร็วไป
แต่แม่งโคตรสูสีอ่ะ
เดินผ่านก่อน
เออเออ กลับแล้วทีมกลับตำแหน่งนะพี่เข้าละ
สวยสวยอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งโดนตัวพี่ทิศบังหลุดไปสัตว์เอ้ยคนกันไหลในเกม
อุ้ย
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว น่ากลัว
จะเล่นแต่พี่ก่อน
ยิง
เออ
ต้องลงแล้วแหละ
อืม
เหี้ยอะไรเอ้ยมา ค่อยมีกำลังใจกูล็อกหน่อยสัตว์เอ้ย
อันเลย
สวย
ไปเลยพี่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
สวย
สวยมากพี่
ไม่ต้องหรอก มา
ไอ้เนี่ยกูเป็นสามเหลี่ยมไอ้ที่กูตกใจนึกว่ากดสามเหลี่ยมโยนให้
พิมพ์คัดเลยพิมพ์คัด
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อืม สัตว์นี่
มาป้องกันต่อป้องกันต่อ อิงว่างอิงว่างอิงว่าง
เล่นผ่าน กลางหน่อย
ได้ได้ได้พี่กลับตัวแล้วนะพี่
ไม่ลงไม่ลง
ฟังคัดเลย ไม่ได้กัน
ได้ว่ะ
นี่ไงได้ close shot พอดีพี่เฮียแม่งเอ้ยสัตว์กลัวชิบหายเลยไอ้ฮาร์ดนี่แม่งเกินไปว่ะ เดี๋ยวพี่สวยพอแล้วพอแล้วไปเลย คือเลยพี่คือเลยคือเลยคือเลย
เนี่ยสิจงว่างจงว่าง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ได้ได้ได้ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ผู้อีสัตว์
โหยเฮียฮาร์ดมึง
เติมกลับไป
โอเคพี่สวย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 
กำลังจะกลับพอดีกำลังจะกลับพอดี
มามา
ถ้าคัดปล่อยนะถ้าเขาจะคัดปล่อย
สวย
โอ้ชิบหายแล้ว
ใจแข็ง เจ้าใจแข็งอยู่
โอ้
ใจแข็งไม่โดดไง
พี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละพี่ใจแข็งไว้จะโดดพี่ดีแล้วดีแล้วพอ corner ไม่น่าโดดที่สุดแล้วพี่แม่งชูมือถ้าพี่ชิดเขาอยู่แล้วอะ
ดูดไปครับ สวย
สวย
โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดไปไปไปสี่แต้มแล้วเว้ย
หาพี่จูยิงเกมกดดันเงี้ย
เอาเลย
หัว
rebound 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 rebound
ลงลง
ลงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เทสนิดนึงก็เอา
รับสวยแล้วครับสวยแล้วพิมพ์สวยแล้ว
สวย
โอ้พี่สวยมากพี่ลูกนี้
ลง
สวยมากว่ะลูกเนี้ย
สุดยอด เออสุดยอดว่ะแม่งโคตรสวยเลย ห่างสามห่างสามบีบเล่นสองเลยบีบเล่นสองรัว
ปิดวาจาแล้วพี่แป๊บ
ขออะไรนะขออะไรนะระวังจุด
ๆได้พี่ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
นิดเดียว
ไม่ไม่ปล่อยไปเลยพี่ปล่อยเข้าไปเลย
ขี้อะ ได้อยู่ได้
โอ้โหจังหวะนี้สวยสวยจัดโคตรเอาว่ะ
สวยสวยสวย
ไม่โดนสามนะไม่โดน
ได้พี่ได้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 
พี่ดูให้พี่ดูให้
วิ่งไปไม่ทันอ่ะมาแล้วดูอยู่ดู
เออพี่ดู corner ให้ระวังอิงนะระวังอิง
มีมากกว่ามีมาเข้ามากกว่าสวย
ผมรอดักพี่ผมรอดักพี่จั่วผมไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ยเอาดิอยากดังก็ดังไปเลย ระวังเชียอินแม่งมาจากข้างหลังมันน่ากลัวจัดเลย โอ้โหโอเคเล่นไปอย่างนี้เรายาวอะเราอะ
ใครทำอะไรได้ทำไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ป้องกันให้
กัน บอลให้ไม่มีแต้มพอละ
ได้ได้
อู้ชิบหายแล้วพิมพ์เข้าเลย
ทีมพัด
สวย
rebound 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 rebound
กูเก็บให้
สวย
บล็อกเอาให้หมดแหละพิมพ์ขึ้นมาเลยพิมพ์
เดี๋ยว
ได้อยู่พี่ได้อยู่ผมตรงไปแล้วนะ
ยิงแม่งเลย
เออพิมพ์สวยพิมพ์สวยพิมพ์
สวย
สัตว์ลูกนี้ไอ้เหี้ยเอาเว้ย
เชีย อันนี้ต้องเก็บ คลิปนี้ต้องเก็บ
แม่ง เหี้ยทั้งพิมพ์และวิติปแบกจัดเลยเกมนี้เหี้ยเขา
ไม่ต้องโดนสามนะ
ได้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 
ได้พี่ได้พี่เขาน่าจะเน้นเล่นเร็วอะระวังตัวอินนะพ่อตอนนี้
เออระวังคัดนะระวังคัดนะ
สวยว่ะ
เออเอาดิ
สวย
ดังไปเลยอยากดังก็ดังไปดังไปเลย
ช่วยหน่อย
พี่ไม่โลนะพี่ไม่โลแล้ว
ผมไม่สน ไม่ต้องโลไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยพี่ปล่อยไปเลยให้ผมบู๊เองเลยตอนนี้ ไม่ต้องให้ใครไม่ต้องช่วยผมสักคนละให้พี่ติ๊บแกช่วยแค่พินตอนเปิดบอลก็พอละ จังหวะนี้ต้องใช้ลูกสูตรแล้วพี่เต้น
หาย
นี่ไง
อื
ลูกสูตรลูกสูตรไม่งเหี้ยแม่งมาว่ะ
ม โอ้ย
โนตรีอย่างเดียวโนตรีอย่างเดียว
ใช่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 
ไปเลยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เพราะว่า
เออ
ไปตามได้ไปเลยอยากดังก็ดังไปอยากดังก็ดังไป
ช่วยเอาบอลหน่อยนะ
เอาบอลใกล้ๆเอาบอลใกล้ๆคนหนึ่ง
ได้ได้พี่มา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 เออสองสามคนพี่เลือกเลยพี่
หมูตัวอนาล็อกหมุนเองพี่เป็น
ได้อยู่ได้อยู่
พักหน่อยพักหน่อยสวย
เล่นหมดเลยก็ได้เล่นหมดเลยก็ได้
ยิงได้เลย
โอ้โห
เออสวย
มุมนี้
ติดสกินไม่ดี
เออ
จบแล้วเกมแม่งจบแล้วเว้ยเฮียชนะแล้วว่ะมานี่นะ
จบ
มายังไง
โนตีโนตี
โนตรีโนตรีโนตรี
เออโนทรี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 
ปึ๊บ behind the back ปึ๊บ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 พี่เจรีบาว
รีบาวรีบาว
ลงว่ะ
โอ้ยลงไม่เป็นไรพี่สี่วิชิวชิวชิวสี่แต้ม
โหดว่ะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวผมวิ่งให้พี่ออกผมเลยมาผม
อ่า
free throw เยอะวิ่งมาเลย
ได้
โอ้ยโดนไปห้าแต้มเลยวะ
มา
โอเคพอละเสร็จ
แทนวันนี้
โหย สวัสดีแทน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดผมกันแม่งผมขนาดแม่งกันดีเหี้ยแล้วพีมแม่งยังสี่แต้มพี่คิดเอาดิ